สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่วิลล่าพาร์คครับสนามของสโมสรแอสตันวิลล่า คุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเกรียงกุลครับเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
คริสเตียโนโรนัลโด มุลเลอร์ มาเซโล คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ ลูกนี้ที่จริงน่าจะเป็นประตูมากเลยนะครับคุณอดิศร
จังหวะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษโอ้โห น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับมันข้ามคานครับ นานี่
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เจอลูกเสียบมุมสูงเข้าไปตรงตะข่ายอย่างนี้ผู้รักษาประตูคนไหนก็หมดสิทธิ์ที่จะพุ่งไปถึงทั้งสิ้นครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
And the goal scorer for Manchester United in the twenty-sixth minute, number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และจังหวะลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นะครับมาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตรงตาข่ายเลยครับ และนี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกๆท่านคุ้นเคย
คริสเตียโนโรนัลโด
และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้อง
Goal for Manchester United in the forty-first minute,
ให้เครดิต ทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
มาเซโล
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
ทดเวลาสามนาที ครับ
Three minutes.
คริสเตียโนโรนัลโด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ โอ้โหลูกนี้เกือบเป็นประตูจริงครับบอลไปชนคาน หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในครึ่งแรกได้โดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเล่นได้ดีต่อเนื่องอีกหรือเปล่า
ริคาโด กาก้า
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
บอลทะลักออกไปครับ ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ริคาโด กาก้า
และลูกนี้ยิงเลยครับ
มุลเลอร์
ถือว่าแนวรับทำได้เยี่ยมเลยนะครับจังหวะนี้เป็นการเข้าสกัดที่ดีเยี่ยมเลยครับ
ลอยส์
โอ้นี่เป็นโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
Substitution on the field.
ลูกเตะมุมของแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด
Going off now is number six.
และจงและคริสเตียโนโรนัลโดครับก็แสดงความมหัศจรรย์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับและนี่เป็นประตูที่สามของเขาแล้ว ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณเอดิสันครับ อย่างที่ผมได้บอกเลยนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติดกว่านี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าเขาพลาดแล้วก็ขาตายไปเองเลยครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่าง
Goal for Manchester United in the sixty-fourth minute,
มีสีสันเหลือเกินนะ ครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
มาโกลอยส์
ครับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับพาบอลกระชากหนีตัวประกบไปแล้วครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ บอลเอาหลังไปครับจะเป็นลูกตั้งเตะออกมา
Play has stopped for a substitution. Going on is
เอาละครับแล้ว กำลังจะเปลี่ยนตัวสองคนพร้อมกันเลยครับ
number ten.
คูตินโญ่ โทมัส มุลเลอร์
แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ หลังจากที่ห้ำหั่นกันมาอย่างสนุกยาวนานแทบจะตลอดเกมนะครับเหลืออีกเพียงแค่ สองสาม นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้นครับถ้าหากทีมไหนทำประตูได้และเป็นผู้ชนะ
คริสเตียโน โรนัลโด
ลูก นี้ไม่เป็นประตูครับ
Substitution in progress. Going on the field is number three.
พวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวสองคนรวดเลยนะครับมาวอร์มอยู่ที่ข้างสนามเตรียมจะลงแล้วครับ เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
ริคาโด กาก้า ฮุมเมลส์
เป็นลูกเปิดที่และเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้
The fourth official has indicated at least three minutes of added
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
time.
แล้วลูกนี้เป็นประตูที่เฉียบขาดเหลือเกินครับ ถึงแม้ว่าแนวรับจะมีช่องโหว่ให้เห็นเยอะนะครับแต่ก็ต้องให้เครดิตกับเกมรุกจังหวะนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะจบสกอร์ที่สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไป
Goal for Manchester United in the ninetieth minute,
แล้วนะครับ และก็ไม่แน่ครับ
number twenty-eight,
นี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
Cristiano Ronaldo.
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด